เลี้ยงมาเยอะ
เร็ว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  นั่นแหละ
อย่าลืมให้ช่องว่างนะครับจุดกึ่งกลางลำกล้อง นะครับ เวลายิงอย่าลืมนับไปด้วยนะครับนับกระสุนที่ไปด้วยนะครับกระสุน
ไม่ต้องอยู่ใกล้ก็ได้เพื่อน เราแบบ
ต่อไปยิงหน้าตรงครับหน้าตรงหันหน้าไปที่เป้า ต่อไปเป็นการยิงฉับพลันกระสุน10 นัดเวลา 25 วินาที ทั้งหมดพร้อม ระวัง เริ่มยิง
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ reload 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 reload
ครบ5ลูก5ดอกบรรจุใหม่ทันที
เร็ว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 
ต้องเก็บสั้นเกินไป
นั่นแหละกระสุนหล่นเดี๋ยวเก็บให้ อ๋อยิง
ยิงได้ประมาณ10 นัดแล้วในยิง
reload reload reload
เทคนิคที่ยากคือแบบนี้
เฮ้ยกระสุนหล่น
ตอนนี้หมดเวลาไปแล้วนะครับตอนนี้40 วินาทีแล้ว ไปที่
2 3 4 5 6พอ
เก็บปืนเข้าซอง